อายุ 47 ประจำเดือน 3 เดือนมา 1 ครั้ง แล้วก็มาน้อยมาก แบบนี้เริ่มเข้าวัยทองแล้วไหมคะ แล้วยังมีโอกาสท้องได้ไหม แนะนำคอมเมนต์จากคนสวยท่านนี้นะคะ จะท้องได้หรือว่าไม่ได้ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังใครที่เป็นแบบนี้เหมือนกันเลย ประจำเดือนมามาขาดขาดหายหาย 2-3 เดือนมาที 4 เดือนมาครั้ง 5 เดือนมาหน ตอนนี้อายุเท่าไหร่กันบ้าง พิมพ์มาบอกพี่เปิ้ลในคอมเมนต์นะคะ ผู้หญิงเราจะไม่สามารถตั้งท้องได้ก็ต่อเมื่อประจำเดือนเกิดการขาดหายไปอย่างต่อเนื่องครบ 12 เดือน หรือว่า 1 ปีขึ้นไปนะคะ จากการที่รังไข่เสื่อมหยุดการทำงาน ไม่มีการตกไข่อีกต่อไปแล้ว ซึ่งจะถือว่าเป็นการสิ้นสุดวัยเจริญพันธุ์ เป็นวัยทองแบบสมบูรณ์อย่างเป็นทางการ แล้วจากคำถามนะคะ ตอนนี้อายุ 47 เข้าวัยทองแล้วไหมคะคำตอบคือใช่ค่ะ แล้วในส่วนของประจำเดือนนะคะ 3 เดือนมา 1 ครั้ง จะเป็นสัญญาณที่บอกให้เรารู้ตัวว่าเข้าใกล้ที่จะหมดแบบถาวรเข้าไปทุกที แล้วแบบนี้จะท้องได้ไหม ตราบใดที่เรายังมีประจำเดือนอยู่นะคะ แม้ว่าจะมาบ้างไม่มาบ้างก็ตามเนาะ มันเป็นเพราะว่าไข่ในรังไข่เนี่ยเริ่มที่จะเหลือน้อยละตกบ้างไม่ตกบ้าง แต่ถ้าเดือนไหนมีการตกไข่เกิดขึ้น แล้วเรามีการทำกิจกรรมผสพในตอนนั้นพอดี โอกาสที่จะตั้งท้องเนี่ยมันก็มีอยู่ค่ะ แม้ว่าโอกาสมันจะน้อยก็ตาม เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนที่ประจำเดือนมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ยังต้องมีการคุมกำเนิดกันอยู่นะคะ ทุกคน บันทึกคลิปนี้ของพี่เปิ้ลเป็นรายการโปรดค่ะ เราจะได้มาดูแลกันในทุกๆวัน กดใจฝากกดแชร์ให้พี่เปิ้ลด้วยนะคะ เช่นเคยสำหรับสาวๆที่เข้าใกล้หรืออยู่ในวัยหมดประจำเดือนไปแล้วนะคะ อยากจะมาเริ่มต้นดูแลให้มีสุขภาพดีตามวัย กดติดตามช่องพี่เปิ้ลสุขภาพดีวัย 40 บวก และสำหรับใครที่ตอนนี้มีความกังวลใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพวัยทองแบบไหน ก็พิมพ์มาสอบถามกันได้ในคอมเมนต์นะคะ